สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่นะคะในการทำคลิปความรักประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวเมษก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของเราเลยนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สองดาบนะคะ ตรงนี้คุยกันไปเปิดไพ่ไปนะคะ อาจารย์ได้พลังงานจากไพ่ทั้งหมด3ใบนะคะ มาดูพลังงานโดยรวมนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ 4เหรียญนะคะ แล้วก็2ดาบนะคะ คุณอาจจะมีใครอยู่ในใจแล้วหรือเปล่านะคะ เนี่ยเด็กถือเหรียญคนที่อยู่ในใจของคุณ4เหรียญนะคะ เหมือนคุณมีความรักให้เขานะคะ แต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้อาจจะมีความไม่แน่นอนอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่านะคะ 2เหรียญตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอมาลุ้นกันต่อนะคะตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ใช้ไพ่ชุดหนึ่งเลยนะคะ ดูเรื่องราวตรงนี้ความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีชาริออตนะคะ ไพ่ของอัศวินนะคะ เข้ามาใบแรกเลย ขอดูต่อนะคะ ตรงนี้จะยังไง <laughs> มาลุ้นกันนะคะ เดวิล โอ้โห มีความรักที่อาจจะแบบ ร้อนแรง ความรักที่แบบว่ามี passion มีอะไรกัน มีความปรารถนาอยากเจอ อยาก คิดถึงกัน หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ อยากอยู่ด้วยกันมากๆนะคะ มีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของระยะทาง เรื่องของอะไรที่เป็นปัญหาที่ทำให้อาจจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน มาหากันไม่ได้ หรืออะไรบางอย่างนะคะ 4เหรียญค่ะ คุณได้4เหรียญแล้วนะคะ ในพลังงานโดยรวมคุณก็มี4เหรียญ มาลุ้นกันต่อนะคะ ราชาดาบค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตา อันนี้มาดูทีละ6ใบก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวเขานะคะ คนรักของคุณนะคะ มีความเป็น Chariot เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีคนทำอะไรทำจริง มีคนที่มุ่งมั่น พยายามฝ่าฟัน พยายามเอาชนะอุปสรรคนะคะ หรือว่าชีวิตของเขาอะมันไม่ได้ง่ายก็ได้นะคะ เขาก็เลยต้องสู้ชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย อาจจะเป็นคนที่ทะเยอทะยาน อยากประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความกดดันในชีวิตอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูดเรื่องความรู้สึก พูดแบบเป็นงานเป็นการหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะ หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยบอกความรู้สึกอะไรในใจ มีอะไรไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยคุยนะคะ คุยแต่เรื่องที่เป็นงานเป็นการ เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ หรืออาจจะมีความนิ่งๆเงียบๆนิดนึงนะคะ บางทีอารมณ์อาจจะขึ้นลงเร็วนิดนึงนะ สำหรับ Chariot ตรงนี้นะคะ อารมณ์แบบอยากได้อะไรต้องได้ อีโก้อาจจะสูงนิดนึงนะคะ ความเป็น Chariot ตรงนี้นะคะ Devil นะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ หลงไหลในตัวคุณ หลงรักคุณนะคะ อยากที่จะมาหานะ ความเป็น Chariot ตรงนี้อยากเดินทางมาหานะคะ แต่ว่ามันติดขัดมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้มาหาไม่ได้นะคะ แต่คุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ เนี่ย สี่เหรียญ นะคะ ยังรักมากๆนะคะ ตัวคุณเป็นราชาหรือราชินีดาบนะคะ ตรงนี้ตัวคุณก็อาจจะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกับตัวเขานะคะ เป็นคนลุยๆ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนจริงใจ มีความตรงๆ อาจจะพูดน้อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนิ่งเก็บความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ได้นะ ความเป็นราชาหรือราชินีดาบตรงนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เหมือนโดดเดี่ยวมานานแล้วก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ มีความโดดเดี่ยว มีความอะไรมานานแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับ พอได้มาเจอกันเนี่ย เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะเหมือน ให้ความรักกับเขามากๆเลยก็ได้นะคะ เนี่ยให้หัวใจหมดเลย สี่ห้องหัวใจนะคะ เจอความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่าตัวเขากับคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนพรหมลิขิต เหมือนปาฏิหาริย์ที่ทำให้ได้มาเจอกันนะ บางทีอาจจะอยู่ไกลกันต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัด คนละซีกโลกเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ได้มาเจอกันมันเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกัน รู้สึกเหมือนเคยเจอเขาที่ไหน ทั้งๆที่เพิ่งเจอเขาครั้งแรก นะคะ มันเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้ตามหากันจนเจอนะ ชาวเมษนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มีใบนี้มาด้วย เหมือนมีไพ่ปนมานะคะ โอเค ไม่มีละ มี2ดาบนะคะ 2ดาบกับ2ดาบ <laughs> แฮงแมนนะคะ สามดาบนะคะ แล้วก็ Emperor ค่ะ ราชินีดาบนะคะ เอ้ย เจ้าหญิงดาบนะคะ แล้วก็สองเหรียญนะคะ เหมือนตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้ ลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ว่าคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คนรักของคุณที่คุณรอคอยเขา อยากเจอเขา อยากให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขามีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่า นะคะ เนี่ยเหมือนคุณรู้สึกว่าเขาอะดูเป็นคนเจ้าชู้ แล้วเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ อาจจะโปรไฟล์ดีด้วย อาจจะมีใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนกับตัวเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็น Emperor เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองก็ได้นะคะ คุณก็รู้สึกว่า เนี่ย Emperor แล้วก็สี่เหรียญเขาก็มีเงินนะคะ เขาก็มีเงิน เขาอาจจะมีคนที่เข้ามามากมายนะคะ คุณก็เลยแอบเช็คประวัติ พยายามสืบประวัตินะคะ แอบส่องแอบดูเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยากที่จะตอบข้อสงสัยของตัวเองให้ได้ว่าตกลงเนี่ยเขามีคุณคนเดียวหรือเปล่านะคะ เนี่ยสองเหรียญอยากเช็คให้แน่ใจนะ ดูตามเรื่องต่อสิว่าจะยังไงนะคะ มี9ไม้เท้าค่ะ Lovers นะคะ แล้วก็เป็นอัศวินถ้วยค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ โอ้โอ ขออนุญาตไปเก็บไพ่ โอเค ทำไมไพ่ชอบบินมากเลยนะ สี่ไม้เท้านะคะ โอเคนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เหมือนกับตรงนี้ เหมือนมีอุปสรรคอะไรที่มันเข้ามานะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ถามว่า ตรงเนี้ยคุณกับเขามีความรักต่อกันไหมนะคะ มันก็มีความรักต่อกัน ความเป็น lover ขึ้นมานะคะ เหมือนกับในที่สุดเนี่ย เขานะคะ เขาจะพยายามสร้างความเข้าใจให้กับคุณนะคะ เขาจะอ่อนโยน เขาจะตอบข้อสงสัยของคุณนะคะ ว่าเขา มีใครในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่านะคะ3ดาบนะเหมือนกับตรงนี้เหมือนตัวเขาก็พยายามเคลียร์นะคะพยายามเคลียร์ปัญหาในเรื่องที่การเป็นมือที่3หรืออะไรตรงนี้อยู่นะคะสิ่งที่เขา อาจจะตอบคำถามของคุณนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูนิดนึงนะคะ มีทั้ง3ดาบมีทั้งราชินีพระจันทร์นะคะแต่ความเป็นอัศวินถ้วยกับ1เหรียญ Tower นะคะ4ดาบ แล้วก็7เหรียญนะคะ เหมือนเขาอาจจะมีคนเก่าของเขาอยู่ที่ยังติดค้างในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังพยายามเลิกนะคะเนี่ย4ดาบใช้เวลาพยายามที่จะเลิกกับตรงนี้นะคะแต่เหมือนกับว่าอาจจะ ต้องเคลียร์เรื่องเงินเรื่องธุรกิจอะไรที่สร้างร่วมกันอยู่หรือเปล่านะคะกับคนเก่าของเขานะคะคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะเพราะนั้นตรงนี้หลังจากที่เขาเคลียร์เรื่องเงินเสร็จนะคะ ดูสิเขาจะได้ เงินก้อนใหญ่นะคะเขาได้เงินก้อนใหญ่แล้วเขาก็จะมีเงินเพื่อที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะความเป็นสี่ไม้เท้านะคะมาสร้างบ้านนะเป็นบ้านต้นไม้เล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะน่ารักมากเลย <laughs> เป็นบ้านที่สวยงามนะคะในความฝันของคุณกับเขานะคะแล้วก็ เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะนะคะหลังจากที่ผ่านปัญหาตรงนี้นะคะการที่เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์อะไรบางอย่างแล้วเขาจะจบลงพยายามจบลงให้เร็วที่สุดนะคะเผลอๆไม่เกิน4เดือนนี้เขาจะจบลงได้นะคะเนี่ยแบ่งเงินแบ่งอะไรธุรกิจอะไรที่ทำร่วมกันมาแล้วก็แบ่งกันได้นะคะเขาก็เหมือนกับ แฮปปี้นะที่จะได้จบกับตรงนี้ไปสักทีหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณตรงนี้นะคะ ในฝั่งของคุณนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะแล้วในฝั่งของคุณเป็นยังไงนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ Hierophant เจ้าหญิงไม้เท้านะคะ คุณยังรอเขาอยู่นะคะตรงนี้นะคะเหมือนกับ มันเป็นการใช้เวลาพิสูจน์อะนะคะว่าตัวเขาอะ ค่อยๆเห็นชัดเจนนะคะว่าเขาเป็นคนดีเขามีความเหมาะสมนะคะที่คุณจะเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ครองในชีวิตนะคะ เขาจะยอมจบนะคะ จบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า นะคะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณรู้สึกว่าเขาก็ทำเพื่อคุณนะตรงเนี้ย คุณก็แบบ appreciate อะ คุณรู้สึกว่านับถือน้ำใจเขานะคะ เนี่ย ถึงแม้ว่าความรักของคุณกับเขาจะมีอุปสรรค มีเรื่องของความห่างไกลระยะทางนะคะ แต่เขาก็พยายามจริงจังกับคุณน่ะนะคะ พยายามให้ความหวัง พยายามทำให้คุณเห็นชัดเจนว่าเขาอะ ทุ่มเทมากมายให้กับความรักครั้งนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะเข้มแข็ง พร้อมที่จะรอคอยเขานะคะ Strength รออย่างเข้มแข็ง รอให้ถึงวันที่คุณกับเขาเนี่ยได้ลงเอยซึ่งกันและกันนะคะ ได้มาสมหวังกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณเป็น <laughs> ราชินีหรือราชาถ้วยของเขานะคะ คนที่ ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะ เขาสัมผัสได้ถึงตัวตนที่แท้จริง ในตัวคุณนะคะ ภายนอกคุณดูเข้มแข็งนะ ดูสิ <laughs> ราชินีดาบ คุณเป็นดาบ ดาบขึ้นมาเลยนะคะ ภายนอกคุณดูเข้มแข็งมากๆนะคะ มีปัญหาอะไรเนี่ย คุณสู้แบบไม่ถอยเลยนะคะ เขานับถือนะคะ สิ่งที่เป็นความแกร่งของคุณตรงนี้นะคะ เป็นผู้ชายแกร่ง เป็นผู้หญิงแกร่ง มีความเป็นผู้นำนะคะ เราก็ชอบมากๆ 10 เหรียญ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เหมาะสมคู่ควรที่จะ ได้รับการแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ สร้างชีวิตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ หลังจากที่เขาจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่ามาแล้วนะคะ 10 ดาบกับ 10 ถ้วย <laughs> ไพ่ออกมาไดนามิกดีมากๆเลยนะคะ 2 ถ้วยนะคะ ตอนนี้เขารอวันนะคะ ที่เขากับคุณเนี่ยจะได้มาอยู่ครองรักร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะคะ โอเคเลยนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเรื่องราวเนี่ยมันสามารถผ่านปัญหานะ เนี่ยอะไรที่มันลังเลไม่แน่ใจนะคะ ความรู้สึกที่อยู่ในใจที่ทำให้คุณสับสน คุณรู้สึกว่าสงสัยหรืออะไรเงี้ย มันจะได้รับการเคลียร์นะคะ ในที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ตัวคุณกับเขาได้มาคบกัน ได้มารักกัน ได้มามีปาฏิหาริย์แห่งความรักร่วมกันตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ ความรักเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหตุบังเอิญที่คุณสองคนได้มาพบกันนะคะ ไกลแสนไกล Wheel of Fortune กองล้อแห่งโชคชะตาก็พาคุณมาพบกัน พาคุณมาผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชาตินี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ อาจารย์จะดู วันนะคะ คนที่เกิดวันไหน คนรักของคุณเกิดวันไหน ราศีอะไร ธาตุอะไรนะคะ ธาตุไฟมาแรงมากเลยนะคะ <laughs> เมษกับเมษด้วยกันนะคะ เมษกับสิงห์ เมษกับธนูนะคะ ลัคนาราศีธาตุไฟทุกราศีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุไฟมาก่อนเลยนะ <laughs> จริงๆราศีเมษเป็นต้นธาตุไฟนะคะ พลังอะไรค่อนข้างมานี่แบบมาแรง <laughs> นะคะ เวอร์โก้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ธาตุดินค่ะ เจมีไนน์ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มิถุนกับธาตุไฟนะคะธาตุลมกับธาตุไฟ ลมเป่าไฟ <laughs> นะคะ ถือว่าดีนะ วีนัสนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ แคปริคอนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเมถุนแล้วก็ตุลนะคะ มาครบเลยนะคะ อาทิเมถุนมาไปแล้วนะ ดีโอสิงห์นะคะ ซ้ำนะ ธาตุดินค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดินน่าจะมาครบแล้วนะคะ มังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ ครบเลย ธาตุดินนะคะ มาครบแล้วนะคะ มังกรพฤษภกัน ดิบ้าค่ะ ธาตุลมนะคะ ซ้ำนะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ธาตุลมนะคะ อควาริอุสนะคะ น่าจะซ้ำ ธนูนะคะ ซ้ำค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ธาตุน้ำมาไปหรือยัง ยังนะคะ ธาตุน้ำนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> เป็นได้ทุกลัคนาทุกราศีวันทุกวันเกิดนะคะ ทุกธาตุนะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักกันก่อนนะคะ พลังงานความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีคู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ <laughs> Help from above นะคะ เป็นปาฏิหาริย์ความรักของคุณนะคะ คนที่ฟ้าส่งมาให้คุณนะคะ จักรวาลนะคะ พาเขามาพบกับคุณ Inner Child นะคะ คบกันแล้วแบบว่ามีความเล่น มีความสนุกนะคะ มีความกระเซ้าเย้าแหย่กันนะคะ มีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ <laughs> บางคนอาจจะแบบหน้าโหดๆไว้หนวด แต่ว่ามีความมุ้งมิ้งหนักมากก็ได้นะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ Love a home นะคะ มีความมาสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะกับ Romance Angel นะคะ ดูว่าความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาว เมษนะคะ You deserve love นะคะ เป็นความรักที่คุณควรจะได้รับนะคะ มีความเหมาะสมคู่เคียงกันนะ ตรงนี้นะคะ Unconditional Unrequited Love นะคะ เป็นความรักที่ไม่เรียกร้องอะไร เป็นความรักที่มีแต่ให้นะคะ เป็นความรักที่หวังดีจริงใจซึ่งกันและกันนะคะ Passion นะ <laughs> Passion กับ Devil นะคะ มีความรู้สึกเสน่หานะคะ มี Passion ต่อกันค่อนข้างมากเลยนะคะ เหมือนพอคบกันแล้วก็ตัวติดกันอะไม่อยากให้จากกันไปไหน ไม่อยากอยู่ห่างกันนะ มี Passion กันเยอะนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกับ ชุดนี้นะคะ ชอบชุดนี้มาก เรามาดูไพ่ชุดนี้สิคะว่าเขาจะบอกถึงเรื่องราวความรักตรงนี้อย่างไร สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ I here become one of your guides นะคะ เหมือนกับเขาพร้อมนะคะที่จะ ปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ทำตามที่คุณชอบ ทำตามที่คุณแนะนำเขา ที่คุณบอกเขานะคะ I have become one นะคะ I feel healthy and happy นะคะ เขารู้สึก happy แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณแล้วมันดูกระปรี้กระเปร่า <laughs> กระชุ่มกระชวยอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ หรือชวนกันไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะ สาย healthy แบบนี้ก็ได้นะ ลุ้นกันต่อนะคะ It is beautiful where I am โอ้โห <laughs> ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เขาก็พร้อมที่จะมาอยู่กับคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นที่ที่สวยงามอะนะคะ ในที่ที่เขาได้มาอยู่กับคุณตรงนี้นะคะ สวยจังเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกไม้ของชาวลัคนาราศีเมษดีกว่านะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะ คุณหรือเขาอาจจะได้ย้ายมาอยู่ จังหวัดใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าประเทศใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อนะคะตรงนี้ คุณได้ดอกไม้ประจำเดือนนี้นะคะ คุณได้ดอก ฮอร์นบีมนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความสำเร็จนะคะ ดอกฮอร์นบีมของคุณนะคะ คุณรอคอยด้วยความหวัง รอคอยด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วในที่สุดนะคะ โชคชะตานะคะ จะช่วยเปิดทางให้คุณได้ประสบความสำเร็จสมหวังในความรักครั้งนี้สักทีหนึ่งนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ